พี่นุ้ยคะ ครับ มาทางนี้ค่ะ พินอยู่ทางนี้ ครับ เชิญนั่งก่อนค่ะพี่นุ้ย กาน้องยกขึ้นก่อน ลุกขึ้นทำไมล่ะคะ ก็พี่ได้นั่งก่อนแล้ว กันน้องนั่งอยู่แล้ว ถึงน้องเชิญพี่นั่งก่อนนั้น พี่ไม่ใช่นั่งก่อนแล้ว พี่นั่งทีหลัง เชิญนั่งก่อนค่ะพี่นุ้ย กาน้องยกขึ้นก่อน อ๋อเหรอคะ ครับ อย่างนั้นแหละ แบบนั้นแหละ ถึงผมได้นั่งก่อนแล้ว ครับ พี่นุ้ยมาจากวัดเหรอคะ ครับ ไปมาแต่วัด พี่นุ้ยนี่ธรรมะธัมโมนะ ธรรมะธัมโมนะ สร้างภาพไป จริงไหมคะพี่เท่ง ครับ สร้างภาพเลย คนเราก็มันต้องมีมั่ง เออ มันได้มี รู้แต่มุมบาป มันก็ต้องมีมุมธรรมะ มึงไอ้เท่ง เออ จานแรงเพื่อน เหมือนแต่ว่ากูไปแลกกับมึง กูยังทำบุญให้ขอทานตั้ง 20 อะไรว่ามึงเอาของขอทานกลับตั้ง 50 บาท กูหยิบแลว่ามันตาบอดจริงไหม ถึงกับตาบอดจริง แล้วใส่ใบ 50 ของขอทานแต่ก็ไม่คืน มึงทำไป 20 แต่มึงเอาของขอทานใบ 50 หลบ ทำไมกำไรล้วนๆ กำไรตั้ง 30 กัดพอดีมันรถเมล์ แต่ไม่ได้ทำพรือเท่งเออ ยวนๆ กันไป แหม มันยวนๆ เอาพี่นุ้ยไปเอาตังค์ขอทานเหรอคะ ครับ ไม่ได้ทำพรือน้อง พอดีเบี้ยหมด ไม่ได้ทำพรือน้อง ชีวิตมนุษย์ก็เหมือนลูกมุดกับลูกม่วง ชีวิตมนุษย์เหมือนลูกมุดกับลูกม่วง ครับ หมายความว่า ชีวิตมนุษย์เหมือนลูกมุดลูกม่วงก็คือว่า คือสุกกะหล่นไม่สุกกะหล่น แต่ว่าถ้าสุกสองหนกินได้ อะไรสุกสองหน สองครั้ง ครับ อะไรสุกสองครั้งแล้วกินได้คะ น้องคิดแลละ สุกก็หอมหอมกะหล่น สุกสองหนกินได้ มัน กูก็ทายว่าข้าวที่นอกทุ่ง ไอ้เท่งนี่มึงมันคนแต่แรก มึงก็รู้แล้วเพื่อน เออ สุกในนาทีหนึ่ง มาสุกในหม้อข้าวทีหนึ่ง สุกสองหน สุกนอกทุ่งกับสุกในหม้อ อ๋อ ข้าวที่คนเรากินนี่นะคะ มัน ฉลาดเลยเท่งเออมึง กูเข้าใจว่ามึงนั้นมีความฉลาด แต่ว่าการที่เราฉลาดถ้าไม่มีเฉลียวก็ไม่ได้ อะไรเฉลียว คนเราฉลาดแล้วต้องรู้จักพลิกแพลง จริง พลิกแพลงอะอยากอะไร พลิกแพลงอะอย่าเจอ ปลูกก็เองทีเริ่ม กันตาแพง มันคนละพลิกแพลงกัน โอ้ ระหว่างนี้หมด 10 บาท หมดอะไรนิดเดียว ก็ปลูกเขาเอง ไม่ใช่พลิกแพลงอัน ก็เรียกว่าพลิกแพลง ก็เรียกว่ากึ่นนั่น มึงเข้าใจไหม กึ่น อะไรก็กึ่น
Freeze! Boom!